น้องสวีคิดถึงนะลูก แล้วแม่ก็ถามพระเจ้าว่าพระบิดาแล้วลูกจะไปยังไงพระบิดาบอกว่าไปกับอาจารย์อัดนะลูกว่า แม่เพนก็โทรหาอาจารย์อัดทันทีเลยพี่น้องแต่อาจารย์อัดไม่ได้รับน้องแมวรับแทนน้องแมวบอกว่าอาจารย์อัดอยู่ในห้องน้ำพี่เพนเดี๋ยวไปกับอาจารย์นะแล้วแม่เพนก็มารอที่คริสตจักรหลังสวน แล้วก็พระเจ้าให้มาเห็นไหมได้มาจริงๆปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าดังๆค่ะ ฮาเลลูยาเรื่องที่หนึ่งนะที่พระเจ้าให้มาวันนี้ แม่เพนเห็นพระเจ้าเนี่ยมานะให้เห็นโลกใหม่ของพระเจ้าพี่น้องแล้วก็เห็นโลกใหม่นะสีขาวหมดเลยแล้วก็สวรรค์นะสีเหลืองหมดเลยแล้วเห็นอาจารย์อัตยาอาจารย์วุฒิชัยอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ปราโมทย์แม่เพนแม่เหลียวพี่น้องที่เป็นผู้นำนะยืนตระหง่านเลยบนสวรรค์นะลูกรุนพวกนี้เป็นแนวหน้านั้นเห็นหมดเลยพระเจ้าให้มงกุฎทุกคนไม่ใช่ให้แต่แม่เพนเรื่องที่หนึ่งนะพระเจ้าให้มาบอกว่าพี่น้องรีบฉุดนะฉุดพี่น้องให้ออกจากไฟให้ได้ค่ะลูกแม่เพนก็ประกาศทุกวันตอนนี้แม่เพนทำคลิปรีนคลิป YouTube และคลิปถ่ายทอดสดทั่วโลกทุกวันพี่น้องแล้วก็พระเจ้าให้นะคนฟังเต็มหมดและคนรับเชื่อทั้งหมดหลายพันแล้วตอนนี้นะเข้ามาเต็มหมดแล้วพระเจ้าบอกว่าอยู่ไหนก็ไม่เผลอนะให้ประกาศไปเลยลูกเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยหนุนหลังตลอดแล้วก็ให้คนรับเชื่อเสร็จให้ไปโบสถ์ใกล้ๆถ้าอยู่สวีก็มาโบสถ์สวีอยู่หลังสวนไปโบสถ์หลังสวนแต่ส่วนมากพี่น้องเชียงใหม่แน่นเปรียๆนี้เชียงใหม่นั้นพูดง่ายพูดปุ๊บรับทันทีรับเชื่อทันทีเต็มหมดเลยพี่น้องแล้วก็มีสุราษฎร์แล้วก็นครแล้วก็ตรังนี่เล่าให้ฟังว่าเผยแพร่พระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันนะคะพี่น้องไม่ได้หยุดเลย แล้วเรื่องที่สองที่มาวันนี้คือพี่สะใภ้ตายใช่ไหมเป็นลมตายแต่แม่เพนไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วตอนนั้นนะ แล้วก็นี่ถึงวาระแล้วอยู่ๆก็เป็นลมเลยนะตายเนี่ยแม่เพนเดี๋ยวรีบไปงานศพแล้วเรื่องที่สามแต่ได้ประกาศแล้วไม่ผือแล้วพระเจ้าบอกเรื่องที่สามนะพอดีแม่เพนเนี่ยไปหาหมอและอาทิตย์เนี่ย ไปถึงก็หมอบอกว่าความดัน182พี่น้อง หมอก็ บอกว่าไม่ไหวแล้วนะแม่เพนนั่งตรงนี้เลยอย่าไปไหนว่าแม่เพนก็นั่งอธิษฐานพระเจ้าใหญ่เลยนะพระบิดาพระเจ้าสิ้นมือพระองค์โอ้พระบิดาช่วยลูกด้วยโอ้พระบิดาช่วยลูกแป๊บเดียวพี่น้องลด110ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า พอ110หมอบอกว่าอุ้ยทำไมช่วงนี้ตั้ง182นี่110อ่ะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่จริงไหมคะพี่น้อง พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่มี ใครยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้ารักพระเจ้าสุดใจไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้ารักเพื่อนเพื่อนเหมือนรักตนเองรักเพื่อนเพื่อนเหมือนรักตนเองไม่ข่มเหงต้องรักกันรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ใจผูกสัมพันธ์เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่รักเพื่อนเพื่อนและรักคุณครูรักพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดพระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูประกาศทุกวันพี่น้องประกาศฟันหลุดไม่ปลื้อพระเจ้าต่อฟันให้เสร็จนะ แล้วก็เพลงที่พระเจ้าให้ร้องวันนี้คือพระเจ้าทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์ให้ perfect ทุกคนที่มาวันนี้นะคะประกาศซีริโกขอประกาศสิทธิ์จากสวรรค์จากพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคริสตจักรพระคุณทุกพระคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสริมกำลังให้อาจารย์ไพโรจน์แม่เหลียวและทุกคนที่เป็นผู้นำนะคะได้ต่อสู้กับมารซาตาน ในยุคสุดท้ายนี้ให้ได้หมดเลยเอาเอเฟซัสบทที่6คาดเอวความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโล่คือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐมือถือพระแสงแห่งพระคัมภีร์นี่แหละฟาดฟันพญามารได้หลุดลุ่ยนะขอยืมหน่อยนะลูก รับรองพี่น้องแม่เพนฟาดมาแล้วเพราะเห็นมาดำมืดเลยแม่เพนก็ประกาศซีริโกสั่งไปในนามพระเยซูประกาศซีริโกไปในนามพระเยซูมันไปหมดโว้ยอะไรนะขาวโพลงเลยมาได้ไงพี่น้องเมื่อวานนี้บ้านหมุนวันนี้มาผือพี่น้องและอธิษฐานวันนี้เห็นไหมเดินได้เห็นไหมขอบคุณพระเจ้านะคะ ความรักพระเยซูอยู่ใกล้เราไม่เคยห่างเป็นแสงสว่างได้ส่งสุขทุกยอมยากคอยป้องกันภัยไม่มีสิ่งร้ายในทุกเวลาทรงเมตตาเหล่าประชาทั่วทั้งแผ่นดิน ขอก้มกราบพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ลูกความใจไฟร้ายใดและสูญสิ้นเพราะพระองค์ทรงให้ทุกคนพ้นมลทินปลดบาปสิ้นพระโลหิตหลั่งรินเพื่อเราทุกคนเห็นไหมเรารอดเพราะพระโลหิตของพระเยซูเราไม่ได้รอดเองฉะนั้นพระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะเอาแค่นี้ให้คนอื่นบ้างขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะนานๆเจอนี่นะเกือบปีกว่าจะได้มาขอบคุณค่ะลูก ลูกสาวเก่งแล้ว
ขอบคุณ ขอเรียนเชิญพี่น้องท่านต่อไปนะครับ
นานๆมาเอา
ตารงครับเรียนเชิญครับ
ยายเอายายนั่นแหละ